เราจะทำยังไงเนาะถ้าเราอยากจะเสร็จงานวันนี้ ตอนนี้หน้างานเราเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าต้องทำยังไงดีครับ อย่างนี้ต้องเทฐานก่อนไหม
ตอนนี้เราก็จะฝังพุกตรงนี้นะครับ แล้วก็เสริมเหล็กขึ้นมานะครับ
อ๋อ
หน้างานน่าจะติดอยู่ประมาณนี้นะ ลอยจากพื้นเยอะก็เยอะอยู่นะครับ
อ๋อเพราะว่าไอ้ชุดเฟืองเราต้องมาติดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่างจะติดตั้งยังไงนะครับ ให้วันเดียวเสร็จนะครับ อันนี้พุกเขาแถมมานะครับ อันนี้เราจะทำอะไรครับช่าง
กำลังจะใส่เหล็กสตัดนะครับ ที่แถมมากับมอเตอร์นะครับ
อ๋อเราจะเชื่อมเอาให้สตัดมันโผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
จัดให้ตรงใช่ไหมครับช่าง
ครับผม จัดปุ๊บข้างสี่ตัวให้ตรงครับ
คือ mark นี่มันจะเข้ากับฐานมอเตอร์ได้พอดีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เชื่อมแข็งครับ
เดี๋ยวเชื่อมให้แข็งแรงนะครับ แล้วเอาไปชุบน้ำนะครับ วัด จากฐานขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
สิบสามเซนนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ ห่างก็ประมาณเจ็ดเซนถึงแปดเซนครับ แล้วแต่ ขนาดล้อ ความโตของเพลา อาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อ นี่วัดจากเพลาเพลาประตูนะครับ ก็ตั้งระดับน้ำเช็ค องศาให้ดีนะครับ ตัวนี้ช่างจะตัดเหล็กเพื่อค้ำใช่ไหมครับ
ครับผม จะสร้างโครงสร้างด้านล่าง
อ๋อ อันนี้พื้นของเราเป็นพื้นปูนอยู่แล้วนะครับ ที่ช่างเอาเหล็กค้ำนะครับ ถ้าบางท่านนะครับ ไปเจอหน้างานที่เป็นพื้นดิน ปกติแล้วช่างทำยังไงครับถ้าเป็นพื้นดิน
ใช้เหล็กตอกลงไปเลยครับ
ตอกให้ลึกที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเป็นพื้นดินนะครับ ให้ตอกเป็นเสาเข็มไปเลยนะครับ ตอกเอาเหล็กตอกการทำงานของช่างเขาก็จะทำเป็นโครงสร้างเหล็กยึดนะครับ ให้มันแข็งแรง เราจะไม่เทเป็นปูนก่อนนะครับ
เจ้าบุ
เพราะมันจะเสียเวลานะครับ แบบนั้นนะครับ นี่เป็นเทคนิคของของช่างเขานะครับ งานวันเดียวเสร็จนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ หรือว่าท่านใดที่กำลังจะติดมอเตอร์เองนะครับ ก็เอาเป็นแนวทางได้นะครับ ตัวนี้ครับ